เป้จะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ดื่มเพื่อลดพุงลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเป้แนะนำให้ดื่ม สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะทุกคนก็คือ นี่เลย Peacha ค่ะ Peacha ตัวนี้คือเป้เพิ่งได้ลองชิมดูนะคะซึ่งมันอร่อยมากๆเลยแล้วก็มันจะตอบโจทย์เป้มากๆเลย Peacha ตัวนี้ค่ะคุณสมบัติเขาช่วยลดพุงด้วยนะเออช่วยลดพุงช่วยลดน้ำหนักค่ะแล้วก็ในซองนี้มีเส้นใยอาหารเยอะมากๆเลย รสชาติของเขาที่เป้ลองชิมดูนะคะค่อนข้างหวานค่ะแล้วก็อารมณ์เหมือนกับพวกชาลิปตันไอทีอะไรพวกเนี้ยเออคือประมาณนั้นเลยนะแต่ว่ากลิ่นของเขาหอมมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเป้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเป้ถึงชอบนะแล้วก็เป้ลองชิมแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆเลยแล้วก็มันตอบโจทย์เป้มากๆตรงที่ว่าเป้ชอบดื่มอะไรหวานๆแล้วเป้ไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าอ่ะทุกคน Peacha เนี่ยคือตอบโจทย์เป้มากๆเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนกล่องของเขามาในรูปแบบสีโอรสแบบนี้เลยค่ะทุกคนสีสันสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะแล้วก็ในกล่องนี้นะคะก็จะมีบรรจุทั้งหมดสิบซองเล็กๆอย่างนี้นะคะ สิบซองเล็กๆแบบนี้แล้วก็แพคเกจจิ้งเขาน่ารักมากอ่ะทุกคนคือมันจะมีส่วนผสมของตัวนี้ค่ะตัวลูกพีชนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ค่ะเลมอนนั่นเองนะแล้วก็มีส่วนผสมของชาเจียวกุหลานนะทุกคนเออแล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆอีกในด้านหลังกล่องนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมีบอกเดี๋ยวไปอ่านให้ฟังเลยแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้างก็จะมีพวกผงพีชค่ะแล้วก็สารสกัดจากขิงนะแล้วก็ดอกคำฝอยพุทราจีนผงมะนาวอะไรพวกนี้ค่ะมีวิตามิน บี หก ด้วยเนาะเออสรรพคุณต่างๆก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะคะนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วราคานะคะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนนะทุกคนเสร็จแล้วทีนี้ค่ะคือมันตอบโจทย์เป้ยังไงเป้อยากจะบอกว่า Peacha ตัวนี้ค่ะคืออย่างที่เป้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะว่าเออเขาช่วยลดพุงแล้วก็ช่วยคุมหิวแล้วก็สำหรับคนที่ให้นมบุตรอยู่ก็สามารถดื่มได้เช่นกันนะคะคือไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วตัวนี้ค่ะพิเศษสุดๆเลยค่ะทุกคนก็นึกออกไหมว่าเวลาคนเราเนี่ยเวลาหลับก็จะไม่มีการเร่งเผาผลาญอะไรทั้งนั้นนะแต่ถ้าใครดื่ม Peacha ตัวนี้นะคะในระหว่างที่คุณนอนมันก็จะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ด้วยทีเดียวนะเสร็จแล้ววิธีการดื่มค่ะทุกคนหนึ่งซองนะคะหนึ่งซองผสมกับน้ำเย็นเท่านั้นนะคะไม่สามารถชงกับน้ำร้อนได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชงกับน้ำร้อนนะคะมันก็จะทำให้เสียคุณค่าทางอาหารไปอืมเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะให้ชงกับน้ำเย็นค่ะน้ำเย็นปริมาณ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะแต่ว่า เป้จะชงใส่น้ำขวดเล็กแบบนี้นะคะก็เป็นขวดเต็มแบบนี้นะแล้วก็ Peacha หนึ่งซองนะคะเดี๋ยวเป้จะชงให้ดูเลยแล้วกันนะ ก็เนี่ยค่ะประมาณนี้เป้ลองชิมดูแล้วมันอร่อยมากๆจริงๆแล้วก็กลิ่นของเขาโคตรหอมหอมมากจริงๆค่ะ หืมหอมแบบ กลิ่นของเขาเนี่ยหอมเป็นกลิ่นพีชนำมากๆเลยแล้วก็มีความหอมมากค่ะเดี๋ยวเราเปิดน้ำก่อนนะทุกคนเทผงชาลงไปนะผสมในน้ำ นี่เทไปอย่างนี้เลยเห็นชัดๆกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ วันนี้มาทำคลิปตอนกลางคืนค่ะเพราะว่าตอนหัวค่ำมัวแต่เมาท์มอยคุยโทรศัพท์อยู่นะก็เพิ่งว่างอะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์ค่ะทุกคนก็หาอะไรทำมีอะไรก็ไม่รู้จะทำคลิปวิดีโออะไรไงทุกคนก็เลยมารีวิวของที่เรากินอยู่ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะแล้วก็เฮ้ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ถามไปมาเยอะแยะมากมายเลยว่า เป้มีเคล็ดลับหรือว่าวิธีการดูแลร่างกายยังไงให้แบบตัวเล็กตลอดเวลาแล้วก็บอกก่อนว่าเป้เป็นคนกินเยอะมากๆแต่ว่า คือเป้กินแต่ว่าเป้เป็นคนกินไม่จุกจิกแล้วก็เป้หาอาหารเสริมพวกนี้ช่วยแล้วก็ตัวเป้เองเนี่ยคือหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสเนาะอย่างที่บอกอายุเริ่มเยอะค่ะทุกคนมันก็จะต้องหาอะไรที่มันบำรุงเนาะบำรุงหน้าตาบำรุงร่างกายเราให้มันดูแบบเอ้ยดูแข็งแรงดู firm อยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ เออคอลลาเจนเป้ก็ดื่มทุกวันนะทุกคนก็อะไรก็ได้ค่ะยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าตื่นเช้ามาเป้ก็ดื่มคอลลาเจนด้วยนะ โอเค เสร็จแล้วนะเป้เทเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเป้ก็ปิดฝาค่ะทุกคนปิดฝาเสร็จแล้ว เขย่าค่ะเหมือนเดิม Peacha เนี่ยเขามาในรูปแบบผงชงดื่มนะซึ่งมันง่ายมากๆเลยตอบโจทย์สำหรับคนขี้เกียจอย่างเป้ด้วยนะ แล้วเป้จะบอกว่านะหนึ่งขวดเนี่ยสมมติว่าเราชงไว้แบบนี้แล้วใช่ปะแล้วเราไม่มีเวลากินอ่ะทุกคนคือเราตั้งทิ้งไว้หรือว่าเอาใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ได้ถึงห้าวันเลยทีเดียวนะคะซึ่ง รสชาติยังเหมือนเดิมแล้วก็สารสกัดคุณสมบัติทุกอย่างเหมือนเดิมหมดค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสำหรับคนที่ไม่ชอบดื่มน้ำเปล่านะก็ตอบโจทย์มากเพราะว่าอันนี้มันเป็น อะไรที่มันค่อนข้างหวานแล้วมันไม่มีน้ำตาลอ่ะมันได้ความหวานมาจากเออพวกดอกคำฝอยอะไรพวกนี้ค่ะโอเคเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วใครที่สะดวกแบบนี้นะคะก็สามารถตั้งทิ้งไว้ในตู้เย็นได้เลยแล้วก็ สามารถเทใส่น้ำแข็งแล้วก็ดื่มได้นะคือแบบพกติดตัวไปทำงานด้วยหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่เราก็ชงชา พีชหรือว่า Peacha ไปด้วยติดไปด้วย ก็จะดีมากๆเลยนะคะเป้จะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ดื่มแบบดื่มปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดื่มเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะทุกคนก็วันละหนึ่งซองก็พอแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่ดื่มเพื่อลดพุงลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเป้แนะนำให้ดื่ม วันละสองซองนะคะคือตื่นมาปุ๊บเราดื่มแทนน้ำได้เลยนะเราก็หยิบจากตู้เย็นขึ้นมาเลยแล้วก็ดื่มดื่มไปเยอะๆเลยค่ะตอนเช้าเป้อยากจะบอกว่าเราสามารถดื่มน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะเออแล้วร่างกายจะสดชื่นแล้วก็มันจะทำให้เราตื่นด้วยเออประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป้จะแนะนำทุกๆคนนะคะคือดื่มตอนเช้าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วอีกซองนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถดื่มได้ระหว่างวันนะมันก็จะทำให้ลดพุงด้วยแล้วก็ทำให้น้ำหนักเราอาจจะลดลงด้วยแต่อยากจะบอกนะคะทุกคนว่าเวลาถ้าเพื่อนๆดื่ม Peacha แล้วเนี่ยแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะเพราะว่าตัวนี้มีเส้นใยอาหารเยอะมากๆมันจะทำให้เราอิ่มนานไงพออิ่มนานปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยหิวเนาะแล้วร่างกายคนเรามันต้องการน้ำตลอดเวลาซึ่งเป็นแนะนำนะคะว่าถ้าดื่มแล้วก็ถ้าไม่หิวข้าวก็ดื่มน้ำเยอะๆเอาแล้วกันเนาะอืม ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ดื่มแบบชิลๆไม่ได้แบบว่าดื่มลดน้ำหนักสามารถจิบได้ทั้งวันเลยนะไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้นนะคะที่เมืองไทยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เอาเทใส่น้ำแข็งแล้วก็ดื่มได้เลยนะอืมตัวเป้เองเป้ก็ดื่มตลอดเหมือนกันค่ะอืม เป้จะบอกว่าอร่อยมาก รสชาติของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหวานแล้วก็หวานอมเปรี้ยวแล้วก็ แอบฝาดฝาดนิดนึงไม่ไม่แน่ใจว่าฝาดเพราะอะไรนะเออแต่ว่ามันก็อร่อยดีอืม พูดไปก็คอแห้ง กินได้วันหนึ่งทั้งหมดเนี่ยสี่ซองนะต่อหนึ่งวันไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้นนะคะคือหรือถ้าใครกินไม่หมดก็สามารถชงชงใส่ขวดใหญ่อย่างนี้ได้เลยค่ะทุกคนหนึ่งขวดใหญ่อันนี้หนึ่ง หนึ่งจุดห้าลิตรนะก็ใส่ประมาณซองครึ่งค่ะหรือว่าเราเราใส่ขวดละหนึ่งลิตรอย่างละหนึ่งซองก็ได้คือมันก็ไม่ทำให้รสชาติเสียไปมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะจางๆหน่อยๆก็ยังอร่อยอยู่ค่ะแล้วก็เอาตั้งใส่ตู้เย็นไว้เนาะมันได้ถึงห้าวันเวลาเราจะไปไหนมาไหนเราก็แบ่งเทกินไปแบบนี้หรือว่าเราจะชงใส่ขวดแบบนี้ไปเลยหนึ่งซองหนึ่งขวดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออประมาณนี้ค่ะ โอเคก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนก็อย่าลืมกินอาหารหรือว่ารับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะไม่ว่าจะอาหารเสริมตัวไหนๆเนี่ยก็ยังไง มันก็ไม่ได้ดีเท่ากับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปทุกวันแล้วก็อย่าลืมนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวๆที่รักสุขภาพกันทุกๆคนนะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคนเป้จะมารีวิวอะไรจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรให้เพื่อนๆฟังอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้จะต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วนะสวัสดีค่ะ